สวัสดีค่ะ นักเรียนวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่อง English Job Interview Skills หรือทักษะการสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เนื้อหานี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาอังกฤษเตรียมความพร้อมเพื่อการทำงาน ซึ่งออกแบบมาเพื่อระดับชั้น ปวช โดยเฉพาะเลย ใครที่กำลังกังวลเรื่องการสัมภาษณ์งาน ห้ามพลาดสไลด์ชุดนี้นะคะ
ก่อนอื่นเรามาดูเป้าหมายกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ สี่ เรื่องหลักๆ อย่างแรกคือ เข้าใจโครงสร้างและรูปแบบการสัมภาษณ์ สอง. เราจะมาฝึกตอบคำถามยอดฮิตให้มั่นใจ สาม. การเลือกใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบมืออาชีพ และสุดท้ายคือเคล็ดลับการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสนามจริงค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามเปิดตัวที่เจอบ่อยที่สุดค่ะ Tell me about yourself. เวลาตอบให้ดูตัวอย่างของสมชายนะคะเขาแนะนำชื่อ บอกว่าเรียนช่างยนต์ และบอกถึงความชอบในการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เคล็ดลับคือ นักเรียนต้องตอบให้สั้นกระชับ โดยเน้นไปที่เรื่องการศึกษา ทักษะ และความหลงใหลที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราสมัครก็พอค่ะ เช่น My name is Somchai. I graduated from Kanchanaburi Industrial and Community Education College in Automotive program. I'm interested in learning new technology.
คำถามข้อที่ สอง ค่ะ Why do you want to work here? ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ คำตอบที่ดีต้องไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่ให้บอกว่า เพราะบริษัทนี้มีชื่อเสียงที่ดี และมีโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตในสายงาน ทริคสำคัญคือ ให้แสดงความสนใจในตัวบริษัท และโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองไปพร้อมกับเขาค่ะ เช่น I want to work with your company because it is well known and professional. I believe I can learn new skills and grow in my career.
ข้อที่ สาม What are your strengths? จุดแข็งของคุณคืออะไร ให้เลือกมาสัก สองถึงสาม ข้อที่เหมาะกับตำแหน่งงานนะคะ เช่น บอกว่าเราเป็น hard worker ที่ขยันและมุ่งมั่น เป็น problem solver ที่คิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเครื่องยนต์ได้เก่ง หรือเป็น team player ที่ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้ดีเยี่ยมค่ะ เช่น My strength is responsible. I always complete my tasks on time and work well with others.
มาถึงข้อปราบเซียนค่ะ What are your weaknesses? จุดอ่อนของคุณคืออะไร จำไว้นะคะ ห้ามตอบว่าเราไม่มีจุดอ่อนเด็ดขาด ให้บอกจุดอ่อนจริง ๆ แต่ต้องตบท้ายด้วยวิธีแก้ค่ะ เช่น ตัวอย่างนี้บอกว่า บางทีฉันใส่ใจรายละเอียดมากเกินไป แต่ตอนนี้กำลังฝึกให้ทำงานได้เร็วขึ้นควบคู่กันไปค่ะ แบบนี้จะดูดีมากค่ะ เช่น My weakness is speaking English. Sometimes I feel nervous when speaking English, but I'm practicing every day to improve. I'm not afraid to learn from mistakes.
ถ้าเขาถามไม้ตายว่า "Why should we hire you?" ทำไมเราต้องจ้างคุณ นี่คือโอกาสขายของค่ะ ตอบไปเลยว่า เพราะฉันกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ เชื่อถือได้ และตั้งใจทำงานให้มีคุณภาพ คีย์หลักคือ ต้องเน้นย้ำถึงคุณค่าที่เราจะมอบให้กับองค์กร และแสดงความพร้อมที่จะลุยงานหนักค่ะ เช่น Because I am eager to learn, reliable, and committed to producing quality work. ต่อมาค่ะ What is your greatest achievement? ความสำเร็จสูงสุดของคุณคืออะไร ให้เล่าเป็นเรื่องราวความสำเร็จที่จับต้องได้นะคะ เช่น การทำโปรเจกต์ หรือการเข้าร่วมแข่งขันทักษะต่างๆ ต้องระบุให้ชัดเลยว่าเราทำอะไรลงไป และผลลัพธ์มันดีแค่ไหน เพื่อพิสูจน์ฝีมือของเราค่ะ เช่น I used to be the president of the Automotive Mechanics Association and participated in fuel-efficient engine skills competitions. แล้วคุณทำงานภายใต้ความกดดันได้ไหม Do you work well under pressure ไหม ให้ตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะว่า ได้ครับ ผมสามารถตั้งสติ สงบ และโฟกัสกับงานได้ดีแม้จะกดดัน แสดงให้เขาเห็นว่าเราจัดการความเครียดได้อยู่หมัดค่ะ เช่น Yes, I can. When I feel pressure, I stay calm and focus on solving the problem step by step. I also ask for help if I need support.
ข้อสุดท้าย Can you describe your work experience? เล่าประสบการณ์ทำงานให้ฟังหน่อย ให้พูดถึงการฝึกงานหรือ internship ตามอู่ต่างๆ ค่ะ เล่าว่าเราได้เรียนรู้ทักษะการซ่อมบำรุงอะไรมาบ้าง เน้นโปรเจกต์ที่ลงมือทำจริง และตรงกับงานที่สมัครนะคะ I did my internship at Toyota Kanchanaburi to assist with engine repair, customer service, and other assigned tasks.
มาสรุปทริคสำคัญ สาม ช่วงเวลากันค่ะ ก่อนสัมภาษณ์ต้องทำการบ้านหาข้อมูลบริษัท และเตรียมคำตอบให้พร้อม ระหว่างสัมภาษณ์ แต่งตัวให้เนียบ สบตา ยิ้มแย้มและพูดจาให้ฉะฉาน ส่วนหลังสัมภาษณ์ อย่าลืมส่งอีเมลขอบคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และติดตามผลอย่างสุภาพด้วยนะคะ
บทสรุปสุดท้ายนะคะ Preparation is the key to success. การเตรียมตัวคือกุญแจสู่ความสำเร็จค่ะ หมั่นฝึกซ้อมคำตอบให้เป็นธรรมชาติ เชื่อมั่นในทักษะของตัวเอง และแสดงศักยภาพให้เขาเห็นว่าเราร่วมทีมกับเขาได้ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการสัมภาษณ์งาน ได้งานดีๆ กันทุกคนนะคะ